ถ้าพี่หนุ่มพร้อมแล้วสวัสดีครับพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีครับ
นัดนะครับพี่
ครับผม
เนี่ยพี่หนุ่มอายุ48ใช่ไหมครับ
ครับผมคุณนัทครับ 48
เสียงพี่หนุ่มดูวัยรุ่นมากเลยครับขออนุญาตเรียกพี่นะ
ได้ครับ
<laughs> พี่หนุ่มตอนนี้
คุณนัทปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ผม35ครับพี่ย่าง36 ครับ
อ๋อ อ๋ออย่าย่างนานนะเดี๋ยวมันเกรียม
นั่นไงแหมมาถึงก็เฉียบเชียร์พี่หนุ่มตอนนี้ฟังอยู่แถวพระราม3ป่ะ
อยู่พระราม4ครับ
พระราม4นะสัญญาณเป็นไงบ้างพี่เดอะช็อคเนี่ย
ชัดเจ๋วเลยครับชัด
ชัดแจ๋วเลยนะพี่หนุ่มทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อเพิ่งขึ้นมาที่ห้องนอนครับ
เพิ่งขึ้นมาที่ห้องนอนนะเนี่ยเพราะนั้นวันนี้พี่หนุ่มครับพี่หนุ่มนำเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่หนุ่มมาแต่ว่าต้องย้อนกลับไปเมื่อ28ปีที่ผ่านมา
ครับผม ครับ ครับครับ
เกิดขึ้นที่วัดแถวๆย่านพระราม3ชื่อวัดเราไม่ต้องพูดถึงนะ
ครับครับครับ
พี่หนุ่มพร้อมไหมฮะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเล่าให้นัดฟังหน่อยเล่าให้แฟนรายการ The Shock ฟังหน่อยครับทำไมถึงตั้งชื่อเรื่องว่ากุฏิใหม่ครับ
ครับ คืออย่างนี้คือต้องบอกก่อนว่าในช่วงปี33เนี่ย ในโซนของถนนพระราม3เนี่ยแต่ก่อนเขาเรียกว่าถนนรัชดาภิเษก
ครับ
ซึ่งยังไม่มีความเจริญเลย
อือหือ
ตรงนั้นยังเป็นสวนเป็นท้องร่องทั้งสองฝั่งถนนเลย
ครับ
จนไปถึงยาวไปถึงถนนตก
ฮะ
ก็จะมี ตึกแค่เป็นหย่อมๆข้างๆวัดช่องลมก็มีตึกอยู่แค่ส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นคลังน้ำมันซึ่งเป็นคลังน้ำมันเก่าของคาเทคมั้ง
อืม
หลังจากนั้นไปก็จะเป็นสวนหมดละเป็นสวนเป็นท้องร่องเป็นอะไรหมดละ
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนนี้ถนนตัดใหม่ก็ยังไม่มี
อ๋อ
ทุกเส้นเลยทางลงทางด่วนอะไรยังไม่มีเลยปี 33ซึ่งถนนก็ยังเป็นกรวดครึ่งหนึ่งเป็นพื้นยังมาต่อยครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งโหแบบ เอาแค่บรรยากาศมันก็วังเวงแล้วอะ
วังเวงแล้วว่าพี่ใช่
ซึ่งผมอะเดิมทีบ้านอยู่แถวเฉลิมกรุง
ครับ
แล้วก็ย้ายมาอยู่แถวนี้ผมมองเฮ้ยที่กูจากตัวเมืองมาอยู่ต่างจังหวัดหรือวะเนี่ย
เออเออเออ
เพราะจากเยาวราชเนี่ยนั่งรถแท็กซี่มาที่พระราม3เขายังไม่มานะสมัยก่อน
ครับ
พอบอกว่าช่องนนทรีเนี่ยโอ้โหพี่ไม่รู้จัก
อ๋อ
แล้วหนึ่งเปี่ยวโจรเยอะ
ครับ
เขาก็ไม่มีใครมากันทีนี้ผมก็มาย้ายอยู่ตรงนี้พอถึงครบอายุเกณฑ์
อืม
ปี33ก็อายุ21 ก็มาบอกแม่ว่าจะบวชก็มาบวชที่นี่
ครับ ฮะ
ก็พอเสร็จปุ๊บก็พอไปเนี่ย ครั้งแรกที่ไปหาไปที่วัดเนี่ย
อืม
เพราะวัดเนี่ยคือวัดเนี่ยมันอยู่ริมแม่น้ำหมดเลยฮะสมัยก่อน
ครับ
อยู่ริมน้ำหมดเลย ครั้งแรกที่ไปเห็นวัดเนี่ยยังโห เฮ้ยทำไมวัดมันน่ากลัวงี้วะ
เออเออเออเมื่อสมัยก่อนนะเนอะอืม
วัดเนี่ย คือบรรยากาศวัดเนี่ยต้องบอกว่าวัดเนี่ย มันเป็นไม้หมดเลย
ครับ
เป็นไม้หมดเลย แล้วก็จะมีตึกอยู่แค่ส่วนเดียวตรงด้านหลังที่เขา
อืม
สร้างมาใหม่จากโยมที่เขาขายที่ได้
ครับ
เขาก็สร้างตึกไว้ตรงข้างหลัง
อ๋อ
แต่โดยบรรยากาศโดยรวมทั้งวัดเนี่ยเป็นไม้หมดแม้กระทั่งพื้นกระดานเนี่ย ก็ยังยกสูงเพราะมันเป็นพื้นไม้แล้วข้างล่างเนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะเป็นท้องร่องที่น้ำมันสามารถจากคลองเนี่ยท่วมมาถึงได้
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะตอนนั้นก็ยังไม่มีสร้างเขื่อนไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเวลาน้ำขึ้นสูงๆเนี่ยน้ำก็จะมาถึงตรงใต้หอฉันเลย
อืม
ซึ่งมันเป็นพื้นยกสูง
ครับ
ทีนี้มีไอ้ตึกเนี่ยทีนี้เขาบอก ก็พอวันที่ไปบวชโอเคถึงวันกำหนดบวชก็เราก็ไปบวช พอบวชเสร็จปุ๊บพอบวชปุ๊บพอก็ พระใหม่ไปอยู่ตึกหลัง
อืม ครับ
เอาเฮ้ยมีตึกด้วยเหรอไปดู ค่อยอุ่นใจหน่อยเป็นตึกดูดีเลยนะตึก3
อื ม
ชั้นโอเคเลย
ครับ อืม
แล้วก็อุ่นใจแล้วไม่ต้องไปนอนกุฏิไม้โคตรน่ากลัวเลย
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรคืนแรกก็ เขาว่าคุณโอมนอนห้องนี้นะ
อือหือ
แล้วก็เขาจัดแจงอะไรเรียบร้อย
ครับ
เขาก็บอกตอนนอนต้องทำอะไรบ้างสวดมนต์นะอย่างงู้นอย่างนี้นะเป็นกิจของไอของพระนะ
อ๋อ ครับ
โอเคแล้วก็ ทำตามที่หลวงพี่สอนสวดมนต์ไหว้พระอะไรก็ตามเรื่องของตามหลักของไอเราไป
อืม
พอเสร็จปุ๊บ เราก็โอเคมันได้สมควรแก่เวลาละ
อืม
เราก็นอนปิดไฟอะไรเรียบร้อย ยังไม่ทันหลับเลยมั้งครับประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงได้มั้ง
ครับ อืม
รู้สึกเอ๊ะ มันเหมือนกับเราไม่ได้นอนคนเดียวอยู่ในห้องอ่ะ
อ่า
เฮ้ยมันยังไงวะ
ครับ
ผมก็ มองไปบนเพดานคือพอเรานอนไปสักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ยจากห้องมืดๆเนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มสว่างขึ้นใช่ไหมฮะ
อ๋อ ตามันปรับแสงได้
มันจะไม่มืดตื้อเหมือนตอนเหมือนกับตอนแรก
อืม ครับ ครับ
เราก็เห็นไอ้อะไรวะตะพุ่มตะพุ่มวะ
อืม
เรามองไปเห็นอะไรตะพุ่มตะพุ่มวะ มันเป็นจุดดำๆอยู่ตรงมุมห้องอ่ะ
อ่าฮะ
คือห้องเนี่ยมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะ
ครับ
เรามองจุดอะไรดำๆวะ มุ
อืม
มหัวเราจุดหนึ่ง
ครับ
มุมขวามีจุดหนึ่งมุมซ้ายมีจุดหนึ่ง
เออ อืม
มองไปตรง ปลายเท้าเราใช่ไหมตรงประตู
ครับ
มันก็มีจุดหนึ่งฝั่งนี้ก็มีจุดหนึ่ง
อ๋อ
จุดอะไรวะเราก็มองอะไรวะสักพักหนึ่งเฮ้ย ทำไมมันเริ่มเปลี่ยนสภาพวะ
อืม
มันกลายเป็นมือคนอะ
อ่าฮะมือเลยเหรอฮะ
จากจุดดำๆนี่นะครับจากจุดดำๆนี่นะ
อ๋อ ครับ
โอ้เฮ้ย อะไรวะ มันเป็นมือคนเนี่ย ค่อยๆยื่นออกมาจากเขาเรียกฝ้าใช่ไหมเพดานใช่ไหมเพดาน
ครับ ครับ
ว่ายื่นออกมายื่นออกมายื่นออกมาเราก็คิดใจ เฮ้ย กูเป็นพระนะเว้ย
อ๋อ
กดหน้าอกปึ๊บ สองมือบนที่อยู่ตรงที่บนหัวผมเนี่ย
ครับ
กดตรงหน้าอกผมมือใหญ่มากมือดำปีเลย
อืม ฮะ
เฮ้ยกูเป็นพระนะเว้ยสักพักหนึ่งไอ้จุดดำๆที่ตรงปลายเท้าผมอะ ก็เป็นมืออีกสองข้างมากดที่ตรงไอ้ต้นขาผม
เหรอ
แล้วว่าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยกูเป็นพระนะกูเป็นพระนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เรียกผมก็นึกถึงหลวงปู่ทองที่ผมนับถือ
ครับ
หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ช่วยลูกด้วยหลวงปู่ช่วยลูกด้วย
อืม
ปุ๊บหายไป
ครับ
เฮ้ย อะไรวะ ก็เลย อัญเชิญรูปหลวงปู่ที่ผมวางไว้อยู่บนหิ้งอ่ะ
ฮะ
มานอนกอดไว้ตรงหน้าอกของหลวงปู่คุ้มครองลูกด้วยนะ
อืมอืม
พอกระทั่งเช้า ถามหลวงชื่อ หลวงพี่อีท
ครับ
เป็นพระ
ครับ
คือพระจะมีพระพี่เลี้ยงใช่ไหม
ฮะ
พี่อีท แกก็ยิ้มยิ้มมาละ
อืม
ว่าไงท่านหนุ่ม พี่อีท เมื่อคืนเนี่ยผมเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เจอแล้วใช่ไหม
อ้อ
ผมงงอ้าวอะไรวะ
<chuckles>
ทำไมหลวงพี่ถามอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนเข้าตึกได้สังเกตอะไรไหมบอกก็เปล่านี่
อ้อ
แกก็พามา นี่เห็นไหม คือตรงตึกเนี่ยตึกหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ5 ห้อง
ครับ
ผมนอนอยู่ห้องตรงกลางพอดี
อืม
แล้วตรงข้างห้องผมเนี่ยจะมีเหมือนกับที่เขาก่อไว้นิดนึงเป็นแท่น แล้วก็มีรูปของผู้ชายคนหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ้อ
บอกนี่แหละ เจ้าของตึกที่เขามาสร้างไว้
อ๋ออืมครับ
แล้วได้มาบอกกล่าวอะไรเขาไหมอ่ะ
อืม
ก็ไม่มีใครบอกผมนี่หลวงพี่
ครับ
นั่นแหละ บอกกล่าวท่านว่าเรามาอยู่ใหม่
อืมฮะ
มาบวชใหม่นะ
ครับ
แล้วทุกครั้ง เวลาสวดมนต์เสร็จ จะลืมแผ่เมตตาให้เขาด้วย
อ๋อ
เขาจะรับบุญกุศลตรงนี้
ครับ
โอเครู้แล้วครับ
อืมอืม
โอ้หลวงพี่ที่หลังบอกก่อนเขาบอก ถ้าบอกเราก็จะไม่เจอ
อ้าวอืม
บอกอ้าว ก็บอก
<chuckles>
ก็จะได้รู้
ครับ
ว่าสิ่งเหล่านี้ มีจริง
อืม ฮะ
พอจากนั้นปุ๊บผมก็โอเครู้แล้วก็ทำก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ
ครั้งเดียว
อืม
ประมาณ3 วันได้มีพระบวชใหม่ ผมว่าเอ๊ะ จริงเปล่าวะ
เออ
หรือว่าเราคิดไปเองวะ
เออ
เพราะว่าบางทีเราหลอนตัวเองใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาบอกของพี่ ไม่ต้องบอกพระใหม่นะ ผมอยากจะพิสูจน์ว่าจริงไหม ก็ไม่มีใครบอกพระใหม่เลย
อ๋อ ครับ
นอนชั้นสอง ห้องตรงห้องผมพอดีเป๊ะเลยห้องตรงกลาง ผมก็พาไปส่งที่ห้องเรียบร้อยไม่พาไปหาตรงนั้นเลยไม่พาเลยเราก็อยากพิสูจน์ดู
อืม
คืนแรกเนี่ยผมว่าลองดู จะมีอะไรไหมว่า
ฮะ
ประมาณเกือบเที่ยงคืนได้ เสียงดังปุ้ง
อืม
เฮ้ย เสียงอะไรวะ อะไรตกวะ
ครับ
ก็ เสียงเดียวนะแล้วก็เงียบหายไป
อ๋อ
ตอนเช้าก็ถามหลวงพี่ เมื่อคืนทำอะไรหล่นเนาะ หัวผมนี่ไงท่านหนุ่ม
หัว
อ้าวทำไมอ่ะ
หัวผมอืม
หัวเนี่ยโขกกับพื้น
ครับ
อ้าวแล้วนอนอีท่าไหนอ่ะ ไม่รู้ใครมาดึงหมอนออก
อ๋อชักหมอนออกหัวเลยตกไปพื้น
ชักหัวออกแล้วหัวก็ตกพื้นเลยเพราะว่าคือพระเนี่ยเขาไม่ให้นอนเตียงแล้วก็ไม่ให้นอนฟูก
อืม ครับ ครับ ครับ
คือวัดเนี่ยเป็นวัดโบราณ
อ่าฮะ
เก่าเก่ามากแล้วก็ เขาค่อนข้างที่จะเคร่งเรื่องของวินัย
ครับ
พระห้ามนอนฟูกห้ามนอนเตียงยกเว้น
อืมอืม
พระชราแล้วที่แบบอาพาธอย่างเงี้ยต้องนอนให้มัน
ครับ
สบายกว่าที่พระรุ่นๆอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะเสร็จปุ๊บก็บอกอ๋อโอเคเจอเหมือนกันแต่ว่าจริงเขาบอกหลวงพี่มันนี่มามันนี่มันนี่มันนี่
เจอเหมือนกัน อืม
อันนี้เรียกว่าเป็นการต้อนรับน้องใหม่
ครับ
น้องงงอะไรวะมีต้อนรับน้องใหม่
เออ เออ
ผมก็เจอแต่เจอไม่เหมือนหลวงพี่เจอคนละแบบ
ครับครับเนี่ย
นี่คือเจ้าของตึก
นั่นคือเหตุการณ์ที่พี่หนุ่มไปเจอมาตอนที่พี่หนุ่มบวชเนาะ
ใช่
ย้อนกลับไปนานแล้วเหมือนกันเป็นเหมือนกับเจ้าของคนที่มาสร้างกุฏิแหละเนี่ยตอนไปตอนเราไปจำวัดเราก็ไม่ได้บอกเขาก่อน
ใช่ครับ คือจริงๆเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะเขาแค่มาทักทายว่าเอ้ย
ฮะ
นี่กูเป็นเจ้าของตึกนะ
ครับ
อย่าลืมให้บุญกุศลกูด้วย
เออ
คือเขาตายไปแล้ว
ฮะนะครับ
ทีนี้ในวัดเนี่ยมันมีอยู่กุฏิหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นกุฏิที่เขาปิดไปละ อยู่ข้างกับหอฉัน
อืม
ซึ่งกุฏิเนี่ยเคยมีพระ รุ่นพี่ที่เขาเรียกว่านะไอ้ท่านในเสียชีวิตอะ
ครับ อะอะไรนะฮะ
ในท่านเสียชีวิตในกุฏิของท่านเลย
ครับ
ทีนี้ก็เคยมีพระมาอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าโดนหลอก
อ๋อ
ก็เลยปิดกุฏินี้ไม่ให้ใครอยู่
ครับ
เอาเป็นที่เก็บพวกบาตรพระอะไรพวกเนี้ย
อืม
ทีนี้มีพระรูปหนึ่งเขาก็ อยากจะหลอกมันก็ว่าเขาไม่เชื่อ อะไรประมาณเนี้ยบอกโอ๊ยไร้สาระเรื่องพวกนี้
ครับ อ๋ออ๋อ
ไม่มีหรอกยุคสมัยนี้แล้ว เขาก็เลยไปขอเจ้าอาวาสเพราะว่า คือจากห้องเนี้ยเดินมาหอฉันมันนิดเดียว
ครับ
เขาบอกอ่ะเราว่าตามใจนะเมื่อท่านอยากอยู่ก็อยู่แต่ว่าถ้ามีเกิดอะไรขึ้น
อืม
ห้ามว่ากัน
อืม
อยู่ประมาณไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้งครับ
ครับ
ย้ายกุฏิหนีเลย
อ๋อ
ผมว่าอ้าวของพี่เกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ท่านบอกว่าอะไรครับ
เขาบอกว่า มีอยู่คืนหนึ่งนอนนอนอยู่ ตอนก็เอ๊ะอะไรว่าคือเข้าไปในห้องเนี่ย
อืม
คือเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นกุฏิไม้ใช่ไหมครับไม่ได้เป็นกุฏิ
ครับ
ปูนเหมือนผม
ครับ
ซึ่งกุฏิไม้เนี่ย มันก็ไม่มีฝ้า มันก็มีเป็นคาน
อ๋อ
แล้วก็เห็นหลังคาเลยเป็นจั่วเลย
ครับ
ใช่ไหมครับว่าคือถ้าเรามองขึ้นไปอ่ะก็เห็นเป็นโครงไม้โครงไม้โครงไม้ตีเป็นจั่ว
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าไม่มีฝ้า
ครับ
เขาบอกเห็นพระรูปหนึ่งห้อยหัวลงมาหาเขา
เหรออืม อ๋ออ๋อ
เสร็จปุ๊บเขาก็มาบอกรูปพรรณสันฐานให้ฟัง
ครับครับ
พระที่เคยรู้จักกับพระรูปเนี่ย เขาบอกใช่หลวงพี่องค์นี้แหละ
อืมที่มรณะที่อยู่กุฏินี้
ท่าน ไหวมาห้าไปแล้ว ใช่
อ๋อนะ
เขาบอกว่าเขาบอกแล้วว่าเตือนแล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ห้ามบ่นนะเพราะว่าเคยมี
ถือว่าเตือนกันแล้ว
คนเจอกันแล้ว
อ๋อนะฮะเป็น
แล้ว ทีนี้เหตุการณ์มันยังไม่จบตรงนั้นไงพี่
ยังไงครับพี่
คือ หลวงคือในวัดเนี่ยจะมีหลวงปู่อยู่รูปหนึ่งชื่อเขาเรียกหลวงปู่
ครับ
หลวงตาแว่น
อือหือ
พระรูปเนี่ยเขาเป็นคนที่ปฏิบัติแล้วก็ ดูดวงเก่ง
ครับ
แล้วก็จะสอนผมเสมอๆว่า เราเป็นพระ เราก็เปรียบเสมือนกับบุรุษไปรษณีย์
อ๋อฮะ
เวลาเราไปรับบาตรจากญาติโยมมา
ครับ
ก็เหมือนกับเรารับจดหมายจากเขามาแล้ว
อือหือ
เราต้องส่งให้ถึงปลายทางที่เขาต้องการ
ครับ
ก็คือบุญกุศล เพราะนั้นเราต้องทำตัวให้เราเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่ดีคือ หลังจากที่เรารับบาตรรับภัตตาหารของท่านมาแล้วเนี่ย ทุกครั้งที่ก่อนจะนอน เราต้อง ตั้งจิตอธิษฐาน
อืม
แล้วส่งบุญกุศลเหล่านี้ ให้ถึงปลายทางกับคนที่ส่งสารมาหาเราเพื่อให้ถึงปลายทางที่เขาต้องการ
ครับ อือหือ
ผม ก็ทำมาตลอดนะ
ครับ
ทำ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 จนถึงวันที่ผมจะสึก
อ๋อฮะ
วันพรุ่งนี้สึกตอนตี 5ผมว่าเหมือนผมปกติอย่างเงี้ยก็ปกติก็ทำปกติ ไหว้พระอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็ตั้งจิต แผ่บุญกุศลกรวดน้ำ ผมก็บอกญาติโยมว่า พรุ่งนี้ผมจะสึกแล้วนะ
อืม
ยังไงให้มารับบุญกุศลด้วย
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ผมสึกไปแล้วก็ ปกปักรักษาผมด้วยนะ
อืม
เขาบอกอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็กรวดน้ำอะไรเรียบร้อยปุ๊บผมก็ เปิดประตูกุฏิผมออกไป
ครับ
เพื่อจะเอาน้ำไปเทที่ต้นไม้ใช่ไหมเพราะมันต้องไปที่ต้นไม้
อ่าต้นไม้ใหญ่ ครับ
กับ พอผมเปิดปุ๊บคือเวลาเราเปิดประตูเนี่ยเราก็จะเปิดประตูปุ๊บนะเราก็จะหันหลังเพื่อจะปิดประตูใช่ไหมฮะ
ถูก
พอผมปิดประตูปั้งปุ๊บผมก็หันหน้ากลับก็จะเดินออกจากกุฏิไปที่ต้นไม้
ครับ
โอ้ แทบช็อกเลยครับ
ทำไมพี่
คือสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย เป็นวิญญาณยืน คือเป็นคนเนี่ยเป็นคนนี่แหละเห็นเป็นคนอย่างผมเห็นเป็นคนอย่างเราเนี่ย
ฮะ ฮะ
ยืนเต็มประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ10 กว่าคน
โอ้ฮะ
ผมว่าเฮ้ยผมก็จะวิ่ง เพราะว่า คือเป็นคนก็จริงเห็นเป็นชัดเจนเป็นคนเลยนะ
อืมอืม
ไม่มีขาเลย
ฮะ
ตั้งแต่หัวเข่าลงไปเนี่ย
ครับ
จางหายไปเลย จะไม่มีขาละ
อืม
เพราะเขาบอกว่าคนที่ตายแล้วเนี่ย ขาไม่สามารถเหยียบธรณีได้
ครับ
เพราะนั้นตั้งแต่หน้าแข้งลงไปเนี่ยจะไม่มีขาละ
อืม
ผมก็จะเตรียมตัวจะวิ่งแล้ว ก็มีเสียงออกมาเลย
ว่า
หลวงพี่ ไม่ต้องหนีไม่ต้องวิ่ง พวกเราอ่ะมาส่ง
โอ้อืมอืมครับ
เขาบอกว่าบุญกุศลที่หลวงพี่ทำมาตลอดตักแผ่ให้พวกเขามาตลอดเนี่ย พวกเขาได้รับหมดแล้ว
อ๋อ
พวกเขาจะมาขอบคุณ
โหถือว่าที่สิ่งที่เราทำก็ถูกต้องตามหลักเราส่งถึงเขาโดยตรงเลยเขามาขอบคุณเขามาบอกให้รู้ว่าสิ่งที่พี่หนุ่มทำตอนที่บวชอยู่ถูกต้องแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเรื่องราวของพี่หนุ่มมีประมาณนี้เนาะ
ใช่ผมก็มองเอ๊ะ
อ๋อ
ผมไม่รู้จักใครเลยนะ
ครับ
ผมยังมองเอ๊ะใครวะไม่รู้จักเลย
ฮะ
เสร็จปุ๊บมันก็จะมีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่เหนือพวกเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ลอยไปลอยมาอันนั้นผมเห็นไม่ชัดเป็นฝ้า
ครับ
แต่ลอยอยู่เสียวลอยอยู่สูงกว่าพวกเนี้ย
ครับ
ลอยไปแล้วแล้วก็ดูที่ข้างบนนั่นอะไรวะ
เออ
เห็นไม่ชัด พอตอนเช้าผมก็ไปถามหลวงตาแว่น
ว่าไงบ้างครับ
หลวงปู่เพราะว่าบวชเพราะว่าเมื่อเช้าตอนเช้าสึกกัน3รูปใช่ไหมครับ
อ๋อ
อีกผมรูปนึงกับเพื่อนอีก2รูปสึกพร้อมกัน
ครับ
ก็ถามเพื่อนว่า เมื่อคืนเจออะไรไหม
อืม
ไม่มีนี่ก็หลับยาวจนถึงเช้า
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้สวดมนต์
อ๋อ
ก็เลยเล่าให้หลวงตาฟัง พอหลวงตาเมื่อคืนผมเจออย่างนี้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  เขาบอก ดีแล้ว นั่นแหละ คือสิ่งที่หลวงตาสอนไปแล้วเราก็นำไปปฏิบัติ
อืม ครับ
มันเกิดผล
อืม ครับ
แล้วเขาบอกว่าเวลาสึกเนี่ย ตอนที่เขาดึง สังกติใช่ไหม
สังคติออกอืมใช่ครับ
ให้นึกเลยนะ จะขออะไรได้อย่างนั้นเลยนะ
เออเออแล้วได้ไหมครับพี่
ผมนึกเลยว่าขอให้ผมมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ครับ
ปุ๊บหัวใจมันหายแวบไปเลยนะตอนนี้เขาดึงอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สึกมาตอน ช่วงเดือนมีนาคม
ครับ
มิถุนาคม โดนเจ้านายไล่ออก
อ้าว
ผมอ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวะ
ครับ
สึกมีนามิถุนาโดนเจ้านายไล่ออก
อืม
แต่ กุศลเกิด ผมได้งานที่ใหม่ ที่ดีกว่า
อ๋ออืม
งานที่ดีใหม่ที่ดีกว่า
ครับ ครับครับ อืมก็ถื
เนี่ยเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ครับ
อว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะพี่เนี่ยผมฟังเรื่องของพี่หนุ่มเนี่ยผมไปนึกถึงตอนที่ผมบวชเหมือนกันนะอันนี้ผมขออนุญาตสั้นๆนะเดี๋ยวต้องไปเบรกสปอร์ตนะพี่หนุ่มคือผมเนี่ยไปบวชวัดที่อ่างทองวัดตลาดใหม่ที่เมืองพิเศษชัยชาญนะครับแล้วก็ไปนอนกุฏิเป็นกุฏิสองเนี่ยตอนที่ผมไปจำวัดเนี่ยก็จะมีผมรูปหนึ่งแล้วก็พระเพื่อนอีกสองรูปแล้วก็พระพี่เลี้ยงนอนอยู่ด้วยกลายเป็นสี่รูปที่นอนที่กุฏินั้นเป็นกุฏิไม้เลยครับพี่หนุ่มนะฮะแล้วผมก็นอนจำวัดคืนแรกเลยครับนะฮะนอนมุ้งนะฮะแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าสลึมสลือตื่นขึ้นมาประตูกุฏิวัดก็จะเป็นประตูไม้เก่าๆแล้วก็เป็นเอาไม้มาขัดถูกไหมเอาไม้มาขัดตรงกลางเพื่อล็อกเอาไว้แล้วก็ล่ามโซ่ไว้
ครับ ครับ อืมครับ ครับ อืมครับ ครับครับ ครับ
ผมเนี่ยสลึมสลือตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนดึงโซ่ออกพี่หนุ่มแต่ผมก็ไม่ได้กระดุกกระดิกนะเหมือนมีคนดึงโซ่ออกแล้วประตูเนี่ยก็ค่อยๆเปิดออกมาผมสิ่งที่ผมเห็นก็คือเห็นพระรูปหนึ่งกำลังเดินเข้ามาครับพระรูปนี้เนี่ย
อืม
ห่มคลุม แบบว่ามิดชิดเลยนะเขาเรียกห่มคลุมใช่ไหมแล้วก็ผ้าสังฆติมาด้วยแล้วก็ใส่แว่นเดินครับเดินเข้ามาตรงมาหาผมครับพี่หนุ่มแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงหัวผมอยู่ตรงหัวผมเลยเนี่ยแต่ไม่ได้เหยียบหัวนะหยุดอยู่บนหัวแล้วก็ก้มลงมามองครับพี่
อ่า ครับ ครับ ครับ
ความเป็นจริงก็คือถ้าก้มลงมาต้องติดมุ้งถูกไหม
ใช่ครับใช่
แต่ตอนนั้นนะผมไม่เห็นมุ้งเลยผมเห็นหลวงตาเนี่ยก้มลงมามองผมแล้วผมก็มองหลวงตานะแต่
คือเหมือนกับท่านผ่านมุ้งเข้ามาได้อย่างนั้นแหละ
ใช่แต่ผมไม่กลัวเลยนะผมไม่กลัวเลยนะผมก็ลืมตามองแล้วก็หลับตาแล้วก็ นอนจำวัดยาวเลยจนถึงเช้าพี่หนุ่มจนถึงเช้าผมก็ถามพระพี่เลี้ยง
โอ้สยองขวัญ
ว่าหลวงพี่เนี่ยเมื่อคืนผมเจองี้เจองี้อย่างงี้นะฮะหลวงพี่ก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะพี่
ครับ
พระที่เราเห็นเนี่ยพระรูปที่เราเห็นเนี่ยคือหลวงตาทอง หลวงตาทองมีศักดิ์เป็นตาของผมแท้ๆเลยนะ
อม อ๋อ
เขามรณภาพที่กุฏิที่ผมไปจำวัดอยู่อ่ะ ซึ่ง
มาดูหลานตัวเอง
ใช่ผมมองว่าไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวนะผมดีใจซะด้วยซ้ำไปบอกว่า
อืม
หลวงตามาหาหลวงตามาดูเรามาดูแลเราเพราะว่าคือตอนที่เขามายืนอยู่ตรงบริเวณหัวผมเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะพี่หนุ่มคือหัวผมเนี่ยอีกประมาณคืบหนึ่งเนี่ยมันติดผนังกุฏิแล้ว ไม่สามารถมีใครมายืนได้หรอกนะแต่ว่าตอนนั้นผมไม่กลัวไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อ เออใช่ใช่
ก็แปลกดีครับเป็นเรื่องที่สั้นๆแล้วกันที่ไปเจอมาตอนที่บวชที่จังหวัดอ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญวัดตลาดใหม่
โอ้ ครับ ครับ
นะครับประมาณนี้แล้วกันนะพี่หนุ่มนะ
อืม ครับผม
ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
เนี่ยแล้วก็อยู่ฟังจนจบรายการเลยนะ
ครับผมครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ดีครับ ดีครับ